หาจุดยากสุดของเพลงนั้นแล้วซ้อมมันเยอะๆ วิธีการที่ทำให้เราแกะเพลงแล้วก็จำเพลงได้เร็วนะคะ ก็คือการซ้อมเฉพาะจุดที่เรารู้สึกว่ามันยากสำหรับเพลงนั้น แน่นอนว่าเพลงทุกเพลงที่เราร้องมันไม่ได้ยากทั้งเพลงค่ะ
ก็บอกแล้วไง ว่าเขาไม่สนเธอ
คำว่าสนเธอนี่แหละค่ะครูร้องอยู่หลายรอบมากๆเลยว่าจะเอาวิธีการไหนให้เหมาะกับเสียงแล้วก็เทคนิคที่เราฝึกอยู่ตอนนี้นะคะแล้วค้นพบว่า original เขาอาจจะร้องเป็นเสียงหลบและมีการตันที่จมูกก็คือสน แต่เรานะคะไม่ถนัดแบบนั้นแล้วรู้สึกว่ามันไม่เพราะสำหรับเสียงเราครูก็เลยใช้วิธีการร้องแบบว่าเปลี่ยนคำว่าสนเป็นสนนะก็จะออกมาเป็นแบบนี้สนเธอจากสนที่ตันอยู่ที่จมูกนะคะเปลี่ยนเป็นโสนค่ะสนเธอแล้วก็ทำให้ครูร้องง่ายขึ้นแล้วท่อนต่อไปนะคะปัญหาเดิมก็เกิดเหมือนกันค่ะเพราะว่าโน้ตเป็นโน้ตเดียวกันก็คือตัว C sharp นะคะ มีคำว่าหายดีเข้ามาค่ะ
หายดี
ท่อนนี้หลายคนจะร้องไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่ายากใช่ไหมคะ มันเป็นโน้ตตัว C sharp ค่ะเราต้องเลือกว่าเราจะหลบจะเต็มหรือว่าจะทำยังไงกับเสียงนะคะถ้าเราไม่ตัดสินใจเราก็จะร้องไม่ถึงร้องแฟลตนั่นเองและครูหมิวก็ตัดสินใจค่ะว่าครูหมิวจะร้องเต็มไปเลยนะคะก็คือร้องเฮ้ยจะไม่มีการมานั่งร้องหลบเล็กๆเฮ้ยเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันทุกครั้งถ้าครูหมิวตัดสินใจว่าโอเคตรงนี้ฉันจะร้องเต็มทุกครั้งที่ครูหมิวร้องนะคะมันจะเหมือนเดิมทุกครั้งเลยก็คือเราจะตัดสินใจว่าเราจะเต็มเสียงแล้วร้องคำว่าฮาไปก่อนแล้วค่อยปิดด้วยยอยักษ์ก็คือ เฮ้ยเฮ้ยถ้าอยากร้องเพลงนี้ให้ได้นะเราต้องซ้อมโน้ต2ตัวนี้ก่อนนะคะ ร้องจนคล่องนะคะแล้วเราก็มาใส่เนื้อเพลงก็คือ
หายดีหายดี สนเธอสนเธอ
เพราะว่า2คำนี้นะคะเป็นโน้ตเดียวกันถ้าเราร้อง2คำนี้ได้เราก็ร้องได้เกือบจบเพลงแล้วค่ะเพราะว่าทำนองท่อนอื่นๆไม่ได้ยากเลย
ทั้งที่หัวใจ ใจ ใจ
แล้วสะบัดให้เร็ว
ใจ
ร้องเอง อีกเร็วๆนี่ แค่นี้ค่ะเพลงที่เราร้องก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นเราหาเฉพาะจุดที่ยากแล้วก็ซ้อมเฉพาะจุดนั้นบ่อยๆนะคะท้ายเพลงของเพลงนี้เนี่ยเขามีการเอื้อนเยอะมากๆเลยค่ะคนที่เอื้อนไม่ค่อยเก่งนะคะไม่แนะนำให้เอื้อนท้ายเพลงตามต้นฉบับนะคะอยากให้ร้องฮูฮาเล็กๆนะคะพอค่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นสไตล์ของแต่ละคนเอาที่ทุกคนถนัดนะคะต้องระวังนะคะอาจจะเพี้ยนง่ายได้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูหมิวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ